สวัสดีครับช่องช่างโม channel ครับผม วันนี้ก็มารีวิวส่งงานชุด เก็บลมสูบมือ8 มิลครับกับ ชุดไก เฉพาะชุดไกไม่รวมถัง แบบนี้ก็มีขายครับ เพราะว่า มีคนสนใจถามมาหลายคนเลยก็ ซื้อจะไปเชื่อมเองก็จะเป็นชุดนี้ครับ ชุดไกก็จะมีแกน มีชุดไกติดสปริงอะไรเรียบร้อยครับ ก็เอาไปเชื่อม ต่อถังก็ใช้งานได้ครับ ก็ชุดนี้ก็600ครับตัวนี้600ส่วนชุดถังลมพร้อมสูบก็จะเป็น 1,200 ครับ เหมือนเดิมก็จะมี ชุด โอริงสำรองกับน็อตแถมให้ทุกตัวครับนี่ ก็ 1,200 ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ทางไลน์ก็ ID ไลน์ KM66 KM67 ครับ ID ไลน์ โอเคส่วนใครสะดวกทางเฟซเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทางเฟซให้ก็กดตามลิงก์ก็เข้ามาในเฟซได้เลยครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ ตัวนี้ก็จะไปต่อ กับ ลำก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ลำแบบไหนนะครับ6 มิล 8 มิล เบอร์ 2 ก็ได้หมดครับ แล้วแต่เราจะทำตัวโหลดมัน ตัวนี้ก็จะเป็น ถังพร้อมสูบ สูบก็จะเป็นแปลงแบบใส่ จุกมอไซค์แล้วครับ เอาไปก็หมุนใส่กันได้เลย แบบนี้ก็จะเป็น 1,200 บาท ส่วนท่านใดไม่เอาสูบก็จะเป็น ถังบวกชุดไก ไม่รวมสูบก็จะเป็น 1,100 ครับ ก็จะมี โอริงแถมให้เหมือนกัน ชุดนี้ก็จะเป็น 600 ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เก็บเงินปลายทางได้ ส่วนใครสะดวกโอนก็จะมี ลดให้นิดหน่อย ใครสะดวกเก็บปลายทางก็ราคานี้เลยครับ โอเคครับผม วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ